โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผม เราอยู่กับที่สุดกับชิน โอ้หายไปนานมากคอนเทนต์นี้นะครับผม เอาเป็นว่าตอนนี้ผมต้องรีบทำแล้ว เพราะว่าไอเว็บนี้มันกำลังจะปิดตัวลง <laughs> ก็อาจจะตุนคลิปไว้สัก ประมาณหนึ่งนะครับผม ก่อนที่มันจะปิดตอนสิ้นปีนี้นะ ก็จะอัด คอนเทนต์นี้ไว้เก็บไว้ก่อน แต่ก็แน่นอนครับ อัพ อัพทุกวันเสาร์ เสาร์เว้นเสาร์นะครับผม ตามนี้นะครับผม ที่สุดกับชินใน part นี้จะเกี่ยวกับ ที่สุดของ Need for Speed นะครับผม มา มีหลายภาคกันเลยทีเดียว มาลุ้นกัน มีอะไรบ้างครับ มีให้เลือก สามสิบ ภาคเลยเหรอ สามสิบ choice โอเค สาม สอง ไป start โอ้โห คุณไม่ต้องสืบเลย คุณไม่ต้องสืบเลยว่ามันคือ the best อะไรนะครับผม Most Wanted สองพันห้า กับ Pro Street นะครับผม โอ้โห คุณเทียบเคียงกันไม่ได้เลยครับผม มันต้อง Most Wanted อยู่แล้ว จะไป Underground กับ High Stake High Stake นี่ผมยังไม่เคยเล่นนะ ถ้า High Stake ยังไม่เคยเล่น แต่เห็น มาเข้า มาคร่าวๆแล้วว่ามันเป็นยังไงครับผม แต่คุณมาเจอ Underground หนึ่งอ่ะ โอ้โห มันเทียบเคียงไม่ได้อยู่แล้วครับผม Underground หนึ่งอยู่แล้วครับ Need for Speed ภาคแรกกับ Porsche อืม โอ้โห อันนี้ก็ ภาคหนึ่งผมไม่เคยเล่นเลย ภาคแรกที่ผมไม่เคยเล่นเลยครับ ผมเล่นแต่ภาคสาม แต่ภาคสามก็เล่นไปแป๊บเดียว ภาค Porsche ผมเคยเล่นอยู่ครับผม มันก็คือเป็นภาคที่แบบมีแต่ Porsche จะมี Porsche อยู่แค่ กี่รุ่นวะ น้อยอ่ะ มันน้อยอยู่ครับผม เอาภาคที่ผมเคยเล่นแล้วกันนะ เอาพอไปก่อน ภาคแรกผมไม่เคยเล่นเลย Nitro กับ The Run Nitro ไม่เคยเล่นแหละ คือ มันออกแนวเป็นแบบว่า เกมแบบมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งอ่ะ เออ The Run อยู่แล้วครับ ไป โอ้ง่ายเลยเร็วเลยมึง คาร์บอนกับ The World Carbon กับ World เอาจริงนะเว้ย World มันเหมือน มัน คือ ภาค ภาค World มันเหมือนเอาอินมันเอา map มาจากภาคคาร์บอนเลยครับผม อันเนี้ยภาค World อ่ะ มันเป็นภาคออนไลน์นะ ถามว่ายังมีให้ปิด ยังมีให้เล่นไหมยังมีนะ ยังมีอยู่ภาค World อ่ะ แต่ใน Official แบบของ อี เอ มันปิดไปแล้วนะฮะ แต่เราสามารถเล่นเซิร์ฟของคนอื่นได้ แต่ว่า The Best ก็ต้องเป็นคาร์บอนอยู่แล้ว โอ้ภาค พี เอส พี ก็มาด้วยเหรอ Hot Pursuit สอง กับ Most Wanted ห้าหนึ่งศูนย์ Most Wanted ห้าหนึ่งศูนย์ จะอยู่ในเวอร์ชันของ พี เอส พี นะครับผม แต่ Hot Pursuit สอง ซึ่งผมก็เคยเล่นไปแล้วนะ อันเนี้ย สนุก สนุกอยู่ Most Wanted ใน พี เอส พี ก็ ก็ถามว่ามัน มันก็ดีในระดับหนึ่งเลยนะ มันติดแบบเทียบเคียงว่าไปเล่นมือในเวอร์ชันแบบลง port มือถือได้อะ สนุกเลยอะ แต่ถามว่าที่สุดเลยนะ ก็ Hot Pursuit สองครับ อ่า นี่ครับ ภาคนี้ผมเคยเล่นอยู่ใน Play วัน Hot Pursuit สาม เอ้ย ไม่ใช่ Hot Pursuit สาม Need for Speed ภาคสาม แต่เป็น Hot Pursuit หนึ่ง กับ Payback Payback ผมยังไม่เคยเล่นนะ แต่เก็บไว้อยู่นะครับผม ว่าจะ จะเล่นตอนที่ผมอัดนะ เล่าในเรื่องอะไรประมาณนี้ แต่เก็บไว้อยู่นะครับ ยังเก็บในคลังอยู่ แต่ยังไม่เคยเล่น ได้ข่าวว่าภาคนี้โดนด่าด้วย ในเรื่อง เอ่อ Micro Transaction เป็นภาคแรกเลยนะ ที่มีระบบเติมเงินมา คนมันเลยด่ากัน แต่ถามว่า gameplay น่าจะโอเคอยู่มั้ง Play วัน น่า Payback ว่ะ <laughs> Need for Speed สอง กับ Need for Speed แปด แปด นี่มันคือเกม เอ่อ เป็นภาคแนวเดียวกับภาค Rival อะครับผม นะ เหมือนอัปเกรดกราฟิกมานิดนึงของ Rival นะครับ ชูความเป็น เอ็ม เอ็ม โอ มากกว่า Rival เกมนี้ เอ่อ เปิดตัว เป็นเกมญี่ปุ่น เอ้ย ไม่ใช่เป็นเกมเกาหลี แล้วเปิดอยู่แค่เฉพาะประเทศจีนนะครับผม แล้วก็ปิดตัวลงไปอย่างสมบูรณ์แบบ <laughs> สุดเศร้าน่าสุดเซ็ง เลยทำให้ประเทศบ้านเราไม่ได้เล่นกันนะครับผม เออ ภาคเอนะ แต่ถ้าไม่เคยเล่นอ่ะ อ่ะ สองก็ได้ ฮะ มีภาคนี้ด้วยเหรอ มันคือภาคอะไรอ่ะ Road Challenge ผมไม่เคยได้ยินเลย กับ Hot Pursuit สองพันสิบ Road Challenge เป็นไงวะ เดี๋ยวผมขอก่อน ผมไม่เคย อันนี้ผมไม่เคยเลย เดี๋ยว อ๋อ นี่ for มันคือภาค High Stake เหมือนกันครับ แต่ว่าในชื่อของ Road Challenge อ่ะ มันเป็นของฝั่งยุโรป อ๋อ มันก็คือ High Stake เหมือนกันครับผม มันคือภาค High Stake เหมือนกัน แต่อันนี้มันคือฝั่งของยุโรป เอามาไหมวะ อ่ะ Hot Pursuit นะครับ อันนี้ตีอยู่ Shift กับ Rival โอ้คนละขั้วเลยครับ ภาคสองขั้วเลย อันนี้เป็นแนวสนาม อันนี้แนวแบบดิบเถื่อน เอาง่าย Rival ก็คือ มันก็คือ Hot Pursuit เวอร์ชันแบบดิบเถื่อน กว่าเดิม เออ โหดผมเคยเล่นอยู่ เล่นจบแล้ว อันเนี้ย มันดิบจริง มันเถื่อนจริง Shift หรอ Shift มันสนามแข่งอะดิ โอ้ยเชี่ยมันคนละขั้ว Shift ผมก็เล่นไปแป๊บเดียวเหมือนกัน ถ้าผมเริ่มความมันผมว่า Rival Undercover กับ Heat โอ้ Undercover อันนี้ผมบอกเลยว่านี่คือเวอร์ชัน พี ซี นะครับผม มันจะมีเวอร์ชัน พี เอส ทู ด้วยนะ เออเวอร์ชัน พี เอส สอง อันนั้นเกมมันจะเปลี่ยนเลย รูปแบบเกมเปลี่ยนเลย อืม Heat กับ Undercover เหรอ สองภาคนี้ผมเคยเล่น ผมเคยเล่น เล่นเยอะด้วย อืม Undercover มันก็ดีนะ มันยังรูปแบบคล้ายๆกับ Mod วัน สองพันห้า Carbon อยู่ Heat นี่คือเป็นเกมแนวใหม่ Engine ใหม่ เออ ผมว่าภาค Heat ว่ะ Heat กูว่าละ No Limit นี่ครับ อันนี้คือเวอร์ชั่นที่ทั่วโลกเล่นกันนะครับผม No Limit ก็ถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีเล่นอยู่ ผมก็เคยเล่นมาสักพักหนึ่งอ่ะ ไม่ใช่สักพักอ่ะ นานเลย เล่นจนอิ่มตัวแล้วอ่ะ เลยไม่ได้เล่นต่อ โอเค Rival อ่ะ อันนี้ Underground Rival นะครับผม อันนี้ภาคใน พี เอส พี นะ อุ้ยหนุกอยู่หนุกอยู่ อันนี้ ภาคนี้หนุกอยู่ โอ้โห เพื่อ เพื่ออะไร มึงเอา remaster มาเพื่ออะไร โอ้โห ใครจะเทียบเทียบ Underground สองวะ โอ้ Underground สองอยู่แล้วครับ น้องๆ Carbon พี เอส พี Carbon All the City คือเวอร์ชัน พี เอส พี นะครับผม แล้วก็ สองพันสิบห้า ถือว่าเป็นภาคเปิดศักราชใหม่ของ Engine ใหม่ครับ ก็ถือว่าเปิดตัวมาดีนะ กลิ่นอายเหมือน Underground เลยภาคเนี้ย ใครที่แบบอยากเห็น Underground เวอร์ชันใหม่ก็แนะนำภาคนี้ครับ ภาคนี้เหมือน Underground เลย Need for Speed Carbon on the City พี เอส พี มันรูปแบบ รูปแบบเหมือนกับ Most Wanted ไอ ห้าหนึ่งศูนย์ เลยครับ ต่างอยู่แค่ธีมมันเฉยๆอะนอกนั้นคือเหมือนเด๊ะไม่มีอะไรเปลี่ยนใน พี เอส พี นะครับผม สองพันสิบห้า ครับ ไม่มี Unbound เลยเว้ยเชี่ย เศร้าใจ Shift สองกับ Most Wanted สองพันสิบสองนะครับผมไม่ใช่สองพันห้านะ Most Wanted ผมรู้สึกแบบ เอาตามตรงนะครับ มันจะดีกว่านี้เว้ยมันมันเป็นเกมที่ดีนะแต่ถ้าจะดีกว่านี้มึงอย่าใช้คำว่า Most Wanted เว้ย เพราะว่าถ้าใช้คำว่า Most Wanted ปุ๊บมันจะไปเปรียบเทียบสองพันสิบห้าเอ้ยสองพันห้า แล้วมันเกมแม่งแบบเทียบไม่ได้เลย <laughs> มันเทียบไม่ได้เลยเชี่ย คือแบบเป็นเกมดีนะที่ผมไปเคยเล่นอ่ะมันดี Shift สองเหรอ Shift สองสนามแข่งก็ดีนะ แต่ธีมหลักมัน มันต้องสนามสนามดิมันต้องเป็นสนามแข่งแบบผิดกฎหมายดิ ฉะนั้นผมมามันเตะละ อ่ะ สองพันสองพระประสูติครับสองพันสิบ โอ้โห ไม่ต้องพูดถึง Micro Transaction ทำพิษ โอ้นี่ก็ไม่ต้องพูดครับ ที่จริงมันก็เทียบคลิปเคียงกันได้นะแต่ถ้าเรื่องธีมความมันมันจะเก่าว่ะ โอ้ไม่ต้องสืบ ไม่ต้องสืบเลย โอ้โหนี่ก็ไม่ต้องสืบเลยไอ้เหี้ยมึงไปเทียบกับ No Limit กับเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้ภาคสองผมไม่เคยเล่นนะผมไปพอสแล้วกัน โอ้ Carbon กับ The Run The Run อะถามว่าดีไหมมันดีนะเว้ยแต่ว่า มันไม่ใช่ธีม arcade อะมันเป็นธีมเนื้อเรื่องครับ ถ้าคุณอยากเล่น Need for Speed แบบเนื้อเรื่องจ๋าเลยอะไป The Run เนื้อเรื่องค่อนข้างได้อยู่ แบบไม่ยืดเยื้อ มันจะไม่เหมือนไอ้พวกแบบ Carbon Most Wanted ที่แบบว่ามันต้องแข่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบนี่เนี่ย จนเนื้อเรื่องมา แต่หน้าแล้วตอนนี้คือ The Best อะผมว่า Carbon The Best สุดละ Rival โอ้ยเชี่ยเอ้ยอันนี้ก็เดาอันนี้ก็ยากว่ะ ถ้าพูดถึงภาค พี เอส พี ที่ผมชอบที่สุดคือ Underground Rival เลยนะ มัน รูปแบบมันไม่เหมือนไอ้ Carbon กับ Most Wanted ที่ผมที่เลือกกันมาก่อนอะไอ้ พี เอส พี อะ ภาคนี้ถือว่าแตกต่างสุดแล้วแล้วดีสุดด้วย กับ Rival Rival มันก็ดีนะมันก็แนวเป็น Open World เหมือน Hot Pursuit Open World อะ แต่ Underground ยังคงแบบว่าให้ความเป็น Underground อยู่เว้ยมันแต่งรถได้อะมันอัปเกรดได้ไอเนี้ยอัพอะไรไม่ได้ ได้แต่รถ ผมเอา Underground อะ พี เอส พี นะ อ่า Underground อยู่แล้ว โอ้โห สุดๆสโคอี Hot Pursuit กับสองพันสิบห้า อืม สองพันสิบห้าครับ โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย คาร์บอนกับ Underground โอ้อันนี้ยากยากสำหรับใจผมเลยเนี่ย คือมันดีหมดเลยนะเว้ยสองภาคนี้ผมชอบทั้งคู่เลยอะ ในสี่ เอาไงในสี่จตุรเทพของ Need for Speed ที่ผมชอบอะมันจะมี Most Wanted สองพันห้า Underground หนึ่ง Underground สอง แล้วก็คาร์บอนสี่ภาคนี้คือดวงใจของผมเลย แล้วมันเปรียบเทียบยากมากคือมันสูสีกันอะ เชี่ยวเครียดยากคิดยากมากเลยอะ Underground หรือคาร์บอนดีวะ โอ้มันต้องเลือกอะ map ถ้าเรื่อง map อะยังไงเกมภาคใหม่มันก็ดีอยู่ map อะ คอนเทนต์ ไอเนี้ยมีครบทุกหมดเลยนะมี drift มี drag มีอะไรทั้งหมดไอ้นี่คาร์บอนจะขาดแค่ drag drag จะไม่มีครับภาคนี้ถ้าจะมี drag ก็คือต้องไปหลังกว่านี้ก็คือ Most Wanted Most Wanted จะมี drag แต่ไม่มี drift ไอ้ภาคนี้ยังมี drift แต่ไม่มี drag <laughs> แต่มีหมดลงเขา ไอ้นี่ก็มีลงเขาแต่แบบลงเขามันไม่ได้เร้าใจเหมือนภาคคาร์บอนไอ้นี่มีตกเขาด้วยไง <coughs> โหเลือกยากอะแต่งรถ ถ้าเรื่องแต่งรถความหลากหลาย Underground จะหลากหลายกว่า เพราะว่าคาร์บอนจะแต่งแบบ ตัวรถอ่ะมันได้แค่ body kit เว้ยแต่ Underground มันแต่งได้ทั้งหน้า ได้แต่งหน้าอย่างเดียวก็ได้แต่งหลังอย่างเดียวก็ได้อย่างเงี้ย อันนี้ต้องแกะเป็น body kit สปอยเลอร์ปรับขนาดได้ภาคนี้ถือว่าเป็นภาคแรกที่สปอยเลอร์ปรับขนาดได้ ปรับ คุปรับกระโปรงหน้าได้ปรับไอตัวไอตัวช่องอากาศข้างบนได้เออ โอ้ยเลือกยากว่ะไอ้เหี้ยคุณเลือกยากจริงอันนี้มันเลือกยากสุดเลยน่าจะไปอยู่ตรงตู้ดีกว่าอยู่ไหมอ่ะ โอเค ตัดสินใจละ Underground ครับ โอ้โห มอดวันครับ โอ้โหนี่ไม่ต้องสืบไปเลย เอาแล้ว ภาคดีทั้งคู่นะ แต่ถ้าพูดถึงคอนเทนต์ที่ คอนเทนต์เนื้อเรื่องที่สมบูรณ์สุดเนี่ยก็ต้อง Most Wanted ดิวะ โถ่เอ้ย โอเคจบแล้ว มามาดูอันดับ มันแน่นอนอยู่แล้วผมเชื่อไหมสี่จตุรเทพมันต้องอยู่สี่อันดับเนี้ย เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มึงปั่นปะเนี่ย มึงปั่นปะเนี่ย อันเก่าโหคะแนนสูสีมาก โอ้โปสติดไม่ไม่ โปสติดดีกว่ารู้สึกไม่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 กลางขาครับ อันนี้ก็ไม่กลางขาไม่กลางขาต่ำสุดเท่าไหร่วะ ต่ำสุดน่าจะเป็นไอไอเคียนั่นแน่เลย ไนโตรใช่ไหม นะว่าแล้วไนโตรไนโตรไม่มีใครเล่นเลยครับผมก็ไม่รู้ด้วย ไอ้รถ challenge ก็ไม่ต้องไอ้เหี้ยรถ challenge ก็ high select เหมือนกันเนี่ยดูฟอนต์ก็รู้แล้วเนี่ย No limit อ่ะ Porsche อ่ะ Edge เอจยังมีคนให้เยอะกว่าอีก No limit เหรอวะ คือเอจแต่มันแค่ลงประเทศจีนนะ มันเฉพาะเฉพาะประเทศเลยอะ ภาคหนึ่งภาคสองภาคสาม อุ้ย ไรเวลแพ้ อันนี้ก็ไรเวลแพ้คาร์บอนกับมอดวันเลยวะผมรู้สึกว่ามอดวันกับคาร์บอนตีมมันเหมือนกันเลยซับมันจำเจอะ แทบจะไม่ต่างกันเลย อืม แต่ที่กูแปลกใจคือ มอดวันสองพันสิบสองมึงมึงอยู่อันดับสี่ไอ้เหี้ยแซง Underground หนึ่งอะ Underground หนึ่งมันดีนะมึง เพอเพออะ Underground หนึ่งอะชนะในเรื่อง Underground สองคือเรื่องกลิ่นอายนะมึง ความเป็นแบบ race street race อะ ยังดีกว่าภาคสองนะ เออเชี่ยเสือก ชันแทงชนะเฉยไม่เป็นไรครับโอเคครับ โอเคสำหรับที่สุดกับชินในที่สุดของ Need for Speed นะครับผมก็จบเพียงเท่านี้กันนะครับไว้ต่อใหม่ ที่สุดครั้งหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ